เรามาดู ตัวทำความร้อนของกระติกน้ำร้อนกันนะครับหรือว่าฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์ก็คือแผ่นความร้อนของเขานี่แหละครับ ตัวนี้เป็น ลักษณะ3ครับ3เส้นนะครับผม ตัวนี้3เส้นนะครับ ฮีตเตอร์กระติกน้ำร้อนนะครับที่ทำหน้าที่ให้ร้อนนะครับให้กระติกร้อนต้มน้ำได้เลยได้นะครับ ตัวนี้จะมี3เส้นนะครับเพราะว่าเขาจะมีหม้ออุ่นด้วยนะครับมีตัวอุ่นอยู่ในตัวด้วยตรงนี้นะครับผม ตัวนี้จะมีอุ่นด้วยนะครับ3เส้นจะมีอุ่นด้วย แต่ตัวนี้นะครับมี2เส้นไม่มีอุ่นนะครับตัวนี้ไม่มีอุ่น ตัวนี้จะทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือร้อนอย่างเดียวเลยครับเราใช้ตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับผม นี่นะครับทูบูตัด กระติกน้ำร้อนต้องมีตัวนี้ควบคุมนะครับทูบูตัด ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมฮีตเตอร์นี่แหละครับถ้าฮีตเตอร์ร้อนจัดตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดนะครับผม เห็นไหมครับเขาจะทำงานคู่กับฮีตเตอร์ตัวนี้แหละครับแผ่นความร้อนทุกรุ่นนะครับผม นี่ครับมันจะต่างกันตรงที่3เส้นกับ2เส้นนี่แหละครับผม เห็นไหมครับ เวลาเราวัด2เส้นนะครับเราวัดตรงๆได้เลยนะครับผม ผมจะวัดให้ดูนะครับ2เส้น2เส้นวัดยังไงว่าเสียไม่เสียนะครับผม ส่วนมากกระติกน้ำร้อนนะครับถ้ามันร้อนนะครับถ้ามันไม่ร้อนนะครับมันจะไม่มี มันจะ ไฟขึ้นนะครับมันจะมีไฟขึ้นแต่มันไม่ร้อนนะครับผมไฟจะเข้าปกตินะครับผม นี่ครับตัวนี้วัดดูนะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้ จะขาดแล้วนะครับขาดจากกันแล้ว เห็นไหมครับ อย่างนี้ยังไงก็ไม่ร้อนนะครับผม อย่างนี้ไม่ร้อนแน่นอนครับตัวนี้ชุดนี้นะครับผม ฮีตเตอร์ตัวนี้ก็เวลาเราไปซื้อเราก็ต้องซื้อเฉพาะ2ชุดอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับมีแค่2เส้น นี่ครับฮีตเตอร์เอาตัวอย่างไปด้วยนะครับเวลาไปซื้อเอาขนาดให้เท่ากันนะครับวงกลมอะไรต้องเท่ากัน ใหญ่มากก็ไม่ได้นะครับต้องเอาขนาดนี้เลยนะครับเวลาไปซื้อ ใหญ่มากโตมากก็ไม่ได้นะครับ มันต้องเข้าไปประกบกับหม้อพอดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น3เส้นนะครับเราวัดดู3เส้นกันนะครับผม3เส้นวัดยังไงครับ3เส้นก็วัดอย่างนี้แหละครับวัดทั้ง3เส้นนี่แหละครับผม เห็นไหมครับตัวนี้ขาด ชุดนี้ใช่ไหมครับชุดนี้ก็ต้อง เราวัดทีละชุดนะครับตัวนี้เป็นเบน ตั้งมิเตอร์ใหม่ครับผม เห็นไหมครับ จะวัดอย่างนี้แหละครับ แสดงว่าชุดนี้ไม่ขาดนะครับผมชุดนี้ขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมครับ ชุดอุ่นขึ้นอยู่นะครับเพราะชุดอุ่นมันจะไม่ขาดนะครับเพราะชุดอุ่นมันทำงานน้อยกว่าชุด ต้มนะครับชุดนี้ก็จะมีโอกาสขาดเยอะนะครับเพราะว่าทำงานหนักกว่า ชุด อุ่นนี่จะไม่ค่อยเสียนะครับผม เห็นไหมครับคือทำงานน้อยนะครับนานๆนานๆทำงานทีแต่ตัวนี้ทำงานหลักเลยนะครับ ชุดต้มเนี่ยครับผมมันก็เลยขาดไปแล้วนะครับผม เห็นไหมครับมันจำเป็น3เส้นนะครับเวลาไปซื้อก็ต้องซื้อ3เส้นอย่างนี้นะครับผม มันจะไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับตัวนี้2เส้นตัวนี้3เส้นเห็นไหมครับเวลาไปซื้อเราก็ต้องซื้อ3เส้นอย่างนี้นะครับผม เอาตัวอย่างไปด้วยนะครับเวลาซื้อถอดเอาตัวอย่างไปด้วย นี่นะครับประมาณนี้แหละครับฮีตเตอร์กระติกน้ำร้อนนะครับผมฝากไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม